สวัสดีค่ะ โรงพยาบาล Kasemrad International Rattanatibeth จะมีงานครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี Anniversary โดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่งถึงสาม มีนาคมนี้นะคะ มหกรรมสุขภาพดิวลับความงามสุดคุ้ม Health Fit Body Firm สามารถเดินทางได้ง่ายๆ ชาวนนทบุรีเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ สามารถเดินทางง่ายๆ โดยรถไฟฟ้าสายสีม่วงค่ะ และลงที่สถานีตลาดบางใหญ่ได้เลยค่ะ จะมองเห็นป้ายโรงพยาบาลของเราเลยค่ะ โดยกิจกรรมในงานของเราก็จะมี หนึ่ง เจาะน้ำตาลปลายนิ้ว สอง วัดความดัน สาม ตรวจเครื่อง เอ บี ไอ วัดอายุหลอดเลือด และมีกิจกรรมเสวนาสุขภาพจากแพทย์ของโรงพยาบาลด้วยนะคะ และมีตลาดนัดสุขภาพอีกมากมาย สำหรับผู้ที่สนใจ ถ้าลงทะเบียนผ่าน Google Form นี้ สามารถรับฟรี สิทธิ์ตรวจสุขภาพฟรีค่ะ